ผมมาที่หัวเท่อวิลล่าอีกครั้งนะครับ อ่ามาดูอาเฉินเขาควงมีดหน่อย เดี๋ยวจะไปอำอาเฉินหน่อยนะครับว่าจำผมไม่ได้เลย อาเฉินเป็นคนร้อยเอ็ดนะครับ ดูว่า เจอกันครั้งแรกแล้ว เขาจะยังไงบ้างนะครับ <laughs> ไอ้เฉิน เฉิน จำได้เปล่า จำได้เปล่าเนี่ย อาเฉินพี่น้อง เออ เดี๋ยวควงมีดให้ให้ให้บันทึกเทปหน่อยดิ ควง
ไอ้มือข้างนี้ผมกดได้ข้างเดียวนะ
เหรอ
ข้างนี้มัน
ทำไม มันมัน
อยู่ดีๆตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกมันชา
อ๋อมันชา
มันชาเสร็จแล้วมันจับอะไรร่วงหมดเลย
โอ้ตอนนี้เหรอเพิ่งเป็นเลยเนี่ย
ครับ เพิ่งเป็นใหม่ๆนะครับสองสามวันที่แล้วไปหาหมอก็หมอบอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งหาย
โอ้เพิ่ง อ๋อเหรอ
ตอนนี้คือ
เอาเอาเอาสักข้างก่อน
ข้างไหนได้
เอาเอาสักข้างก่อนอ่า
ครับผม
จะควงตรงไหนควงตรงไหน
บนหลังม้าเลยครับ
หลังม้าเลยนะ ยอดมะพร้าวได้ป่ะ <laughs> อาเฉินเห็นไหม มาแล้วมันมีสีสันอย่างเนี้ยไอ้หนุ่ม เฮ้ยเดี๋ยวเอ็งควงสองมือ แทนไอ้ นน อะไรปู ปูอาเฉินนะปูอ่ะ ใครอ่ะ
เป็นเพื่อนของคุณยายครับ
เอาเป็นเพื่อนของคุณยายนะครับ อ่าลูกชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออาร์ตี้ครับ
อาร์ตี้นะครับอา
นี่เป็นลูกศิษย์อาเฉิน
ลูกศิษย์อาเฉิน
ชอบเชื่อ
นะครับ
นี่แหละลูก
เดี๋ยวเขาเขาจะต้อง เอ่อขึ้นควงบนม้า เอ่อมือพิการไปข้างแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ชมเดี๋ยวได้ชม เข้ามาถ่ายข้างในนะ เนี่ยม้าเตะซะอีกอ่ะเฉินว่าไม่เป็นไรว่ะ นะมันรับประกันว่า เอ่อถ้าเตะก็ให้กระโดดออกจากคอกโดยเร็ว <laughs> นะครับ เชิญนะเชิญน่ารักครับ นะ อยู่อยู่นู่นน่ะบ้านอยู่เมืองร้อยหนึ่งน่ะ
มันเกินร้อย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เกินร้อยเลยบ้าบ้าบอๆเลย
<laughs> เดี๋ยวมาดูความสนุกสนานวันนี้มาดูอาเฉินควงปกติจะควงสองมือนะครับแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกมือหนึ่งปรากฏว่า <laughs> เป็นผู้พิการอยู่มือแล้วนะครับเดี๋ยวให้ขอให้สักหนึ่งมือนะครับแล้วก็ <coughs> ถ้ามีโอกาสนะครับเมื่อไหร่อาเฉินหายแล้วเห็นว่าหมอบอกว่าอีกอาทิตย์หนึ่งหาย ก็จะได้เห็นควงสองมือนะครับ ใครที่มาเที่ยวที่หัวเท่อวิลล่าก็ ขอให้อาเฉินเขาควง มีดได้นะครับ เฉินแล้วปืนอ่ะปืนควงหรือเปล่า มีอยู่ใช่ป่ะ
ที่ไปเอามีด กับปืนมาที่หน้าบ้าน
อืม ฮะ อาเฉินควงได้ทั้งมีดทั้งปืนใช่ป่ะ
แต่ควงไม่ได้คือสาวครับ
อ๋อ
สาวหนีหมดเลย
ควงไม่ได้คือสาวแหมพี่น้อง
ควงมีดควงปืนสุดยอด
อ่า
สาวไม่
อ่า
ก็ระโรโก้อาเฉิน
อ๋อ
เอาถอดเสื้อหน่อยเสื้อก็โรโก้อาเฉิน
โอ้โอ้ยแหม มันโฆษณาทันทีเลยว่ะ มันโฆษณาทันทีเลยมีโอกาสโฆษณาเลยน่ารักครับอาเฉินครับ โอ้ กลับมาต้องพูดภาษาอังกฤษพี่น้อง พูดภาษาไทยมาไม่รู้เรื่องเพราะหัดฝึกเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เป็นสากลเป็นสากล
ต้องสากล international
อ๋อเหรอ โอ้ อาเฉินเนี่ย นะครับไม่ต้องรีบอาเฉิน ก็ ช่อง Nut เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นี่มีเวลาให้ปีสำหรับอาเฉิน อ่าถ่ายถ่ายปีนี้ตัดออกปีหน้าประมาณนั้น <laughs>
ท่านผู้ชมไม่ต้องดู
ท่านผู้ชมไม่ต้องดู <laughs> นะคุยหยอกกันไป
นี่ก็ง่อย
เอาง่อยอ่ะ
ก็เลย
เออยังดีนะมันเป็นอยู่ข้าที่มืออย่างเดียว
ทำเป็นที่ไข่เรียบร้อย
นะ
จบชีวิตเลยครับ
<laughs> จบชีวิตเลย ก็เป็นภาพบรรยากาศที่นี่หัวเท่อวิลล่าใช้ตีตีเอามีดมาอีกเล่มหนึ่งเห็นว่ามีดนี้ควงอีกมีดไว้แทงคนถ่ายว่า <laughs> จะดีหรือ ไม่ดีมั่งนะเอออาเฉินแสดงฝีมือก่อนนะครับก่อนที่ว่าผมระดับปรมาจารย์จะแสดงต่อจากอาเฉินนะครับ
ก็คือตีลังกาลงจากหลังม้าใช่ไหมครับหล่นเลย
เออหล่นเลยนะ คงคงไม่ได้ขี่ผมไม่ได้ขี่มานะ
ก็ออกตัวนิดนึงครับมือมือข้างนี้คือแบบ ใช้งานแบบ
อ่า
หยิบอะไรไม่ค่อยได้ครับเพิ่งเป็นสองวันที่แล้ว
อ๋อนะครับ อ่า
ตอนกลางวันยังควงมีดควงปืนตีแส้ได้แต่ตกกลางดึกครับเป็นง่อย
อืม เป็นง่อยเลยนะครับ
ครับหมอบอกว่าเส้นเลือดตีบและไขมันอุดตันอะไร
อุดตันสักหน่อยละ
ครับ
เอายามากินแล้ว
ใช่เอายามากินหมอบอกว่าถ้าภายในอาทิตย์หนึ่งไม่หายก็ตัดเลยครับตัดมือ
เออ <laughs> เออ เออ นะ
เพราะเอาไว้ก็ใช้งานไม่ได้จะไม่รู้จะไว้ทำไม
อืม เอาละโอเค ให้อาเฉินหายโดยเร็วนะครับก็ถ้าใครมีโอกาสผ่านมาที่หลังสวนมาที่ปากน้ำหลังสวนมาให้กำลังใจอาเฉินนิดนะครับช่วงนี้อ่า
กำลังจะเริ่มสร้างมีกิจกรรมนะครับต่อไปก็จะมีโชว์และหลายโชว์นะครับก็จะมี อีแดงเล่นไฟ
อือ
อ่าก็คืออาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้ครับเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์นะ <coughs> ถึงเวลานั้นเดี๋ยวผมจะเป็นอินเดียเดย์ ให้อาเฉินเป็นไอ้คาวบอยนะครับ
ก็หัวแดงก็กำลังสั่งมาอยู่ครับตอนนี้
เหรอ
ครับ
โอ้นะผมอาจจะมาเป็นอินเดียแดงนะครับ
ได้
ที่นี่ นะอินเดียแดงกับไอ้คาวบอยนี่เขา
ครับ
คาวบอยเขาไป ในอเมริกานี่เขาเขาไปแย่งพื้นดินอินเดียแดง
ของของไอ้แดง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเป็นอินเดียแดงเดี๋ยวต่อสู้กับอาเฉินเลย นะเออผมว่าไอ้ธนูยิงเลย เอาทะลุเลย
ปืนครับ
โอ้มีปืนขู่แล้วพี่น้องเออนะเป็นปืนของการแสดงนะครับนี่ให้ดูก่อน่เอาโชว์หน่อยว่าปืนการแสดงเป็นยังไงชักมาหน่อย
ปืน เอ อ อ่าเป็น มันเป็นปืนเอ่อไฟแช็กนะครับ
อ๋อไฟเช็คนะอ๋อนี่เป็นไฟเช็คแต่ว่าเอามาควรอย่างนี้นะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยออเดิร์ฟนะออเดิร์ฟนะเนี่ยอืมนะครับ
สิบเอกเฉิน
อ่า นี่ ขึ้นปีนไปนู่น
ถอดเสื้อถอดเสื้อคลุมหมดแล้วจะได้เออเห็นแล้วจะโชว์เออเห็นโชว์อยู่นะ
โอ้จะ <laughs> จะโชว์เสื้อครับจะโชว์เสื้ออาเฉินจะจะโชว์เสื้ออาซูไหมหน่อย โอ้โอ้โห
ขนาดจะเสยผมยังเสย
ว้า เท่เท่เฉินดูดิดูมือดิโอ้โหอย่าเสยผมดิโอ้โห เอามาพลึกแน่เลยอาเฉินเอามาพลึกแน่เลยโอ้โหน่ารักครับคลิปคลิปนี้เอามาพลึกกินอาเฉินครับ <laughs> คนเก่งเลยง่อยกินเลยเนี่ย
ง่อยครับ
ได้หายเร็วๆอาเฉินอยากเห็นดูสองมือเลยเนี่ย โอ้ยสงสารอาเฉินซะอีกเนี่ย
ไม่จะ
โอ้ยยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยอายุยังไม่ถึงเจ็ดสิบเลยโอ้โหเอามาพลึกกินซะแล้วไปซะแล้ว นะครับ โอ้โหเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแม่แม่ ดูลีลาก่อนนะ โอ้โห ขนาดขึ้นม้ายังหล่อเลยอาเฉินเอ้ย
ถ้าตกมาหลอกกว่านี้ครับ
<laughs> ถ้าตกม้าเหรอวันนี้นะ แสงเข้าทางด้านนี้แน่เลย โอ้นะครับ
ตอนนี้จะเข้ารอบด้านครับแต่ถ้าตอนเย็นๆหน่อยคือเข้าด้านเดียวครับจะสวย
อ่า อ่าสาดด้านนี้นะ
สวยครับ
เออแสงสวยนะอันนี้ก็โอเคอยู่ อืม ไม่ถ่ายดูดีอยู่แล้วแหละเพราะม้าหล่อ คนแค่พอดูได้
ม้าสวยครับม้า
เอาม้าสวยนะเอออาเฉิน หมายความว่า drop ลงมาเลย นะครับ เห็นความหล่อของม้าแล้วอาเฉินความหล่ออาเฉินลดลงมาเลยโอ้แซ่เว้ย
ฟาดทั้งทั้งพิการนี่เลยครับ
เออฟาดทั้งพิการเลยนะ พอผมถอยห่างหน่อยเดี๋ยวม้ามันจะกินผม
อยู่ถ้าอยู่ตรงกลาง
เอาอยู่ตรงกลางนี่นะ โอเค เดี๋ยวให้แสงผมว่าเอาแสงมันย้อนอยู่นะมาทางด้านสิงสิ่งนี้ดีกว่า อาเฉินขอสิ่งนี้ดีกว่า นะครับ
วอร์มมาแป๊บนึงครับ
โอ้โห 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 ลีลาเฉิน โอ้โหมี มีสไลด์ข้างด้วยนะเนี่ย มีสไลด์ข้างด้วย อ่า โอ้โห ไม่ไม่ตกใจครับ โอ้ โอ้โห นั่นไง โอ้โห อาเฉินมาอยู่มาอยู่มาอยู่ที่นี่อยู่ไม่กี่วันม้าตายอ่ะพี่น้อง <laughs> ก็สนุกกันเลยเนี่ย คาวบอย
โอ้
โอ้โห โอ้โหหล่อเลยเนี่ย มาเบรกหน้ากล้องเลยเนี่ย เออโอ้โห อาเฉินจะรู้ไหมว่าเราเสียวนะ <laughs> เฮ้ย ว้าว ตรงหน้าเลยพี่น้อง โอ้โห ตกใจโอ้โห เฮ้ยโอ้โห ทีนี้โชว์ละ อียะ อย่าว่าไร หลับแต่ค่อยยักทีพี่น้อง <laughs> นั่นนั่นดูก่อน เท้าเหยียบตรงไหนโอ้ย เยี่ยมมาเฉินเลย มาไม่ผิดหวัง ว้าว เฮ้ยปืนจะหล่นวะเออรับติดเลย อ๋อ stop stop ว้าว ตั้งแต่โชว์มามือไม่ดีเนี่ยแหละครับพี่น้องมันถึงได้หล่นอ๋อก็คือหมายความว่าเอามีดหน่อยแล้วกัน นะครับ นะครับนี่คือการโชว์ของอาเฉิน วันนี้อาเฉินก็โชว์มาให้เห็น ลีลาของการควงควงมีด โอ้สวยงามอาเฉินนะ นะครับ <coughs> แล้วถ้าอีก พอถ้ามืออีกด้านนะครับหายก็จะโชว์เห็นสองมือ
นี่คือเครียดมากมันใช้ได้ข้างเดียว
เออใช้ได้ครั้งเดียวรู้สึกอึดอัดเลย อึดอัดมากเลย นะครับ <laughs> นะครับ เป็นศิลปะการโชว์ <coughs> ควงปืนแล้วก็ควงมีดของอาเฉิน นะครับ นั่นไง เห็นไหม สวยงามมาแล้วครับ ปรับแสงนิดหนึ่ง เห็นความสวยงามโอ้โห นั่น ว้าว ไม่หล่นพี่น้อง เออผมลุ้นไว้หล่นหัวทิ่มลงไปทีนี่ เฮ้ย อ้ยอโอ้ยจังหวะดีว่ะ ถ้าจังหวะไม่ดีมือ มือนิ้วขาดแน่เลย นะครับก็ อันนี้เป็นการฝึกนะครับก็เยาวชนดูแล้วแต่ว่าอย่าไปเลียนแบบนะครับเพราะว่า เสียบผิด <laughs> ใครขาด <laughs> เฮ้ย โอ้โหสวยงาม นั่นง่าย เอ้ามาได้รับการฝึกนะครับ เยาวชนถ้าสนใจที่จะมาเรียนรู้การขี่ม้า แต่ในเรื่องของการควงอาวุธนี่ ไม่ได้นะครับอย่าไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอันตรายนะครับกว่าจะเล่นได้ขนาดนี้เนี่ย จะต้องฝึกฝนกันนานมากทีเดียว โอเคอาเชิญ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้น้องอาร์ตี้นะครับ น้องอาร์ตี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
แปดครับ
อ๋อแปดสิบปีเหรอ <laughs> เอาแปดขวบ <laughs> เออลุงนี่พูดเข้าใจยากนั่นไง อาร์ตี้จัดการ เออ
เออลืมลืมใส่รองเท้า
อ๋อลืมใส่รองเท้าไปใส่รองเท้าก่อนลูกวิ่งชิวเลย จะได้ขี่ม้าวิ่งชิวเลยไปเอารองเท้าก่อนจะได้ safe นะครับ อุ้ยรองเท้าน่าสนใจอ่ะลุงชอบอะแบบนี้อ่ะ
เสื้อคลุม
เฮ้ยไม่ใช่ลุงนะเฮ้ยน้านับโชค
พี่ก็พอแล้วพี่ก็พอแล้ว
พี่เออพี่นับโชคโอ้โห อาเฉินมาสนับสนุนดีว่ะสนับสนุนดีว่ะสนับสนุนให้เป็นพี่เลยเอออย่างนี้ถ้าอย่างนี้อยู่กันได้นาน เออ โอเคนะครับเนี่ยดู ก็ เยาวชนนะครับถ้า จะมาขี่ม้าที่นี่หัวเท่อวิลล่าก็ <coughs> จะมี ผู้ที่ฝึกสอนเป็นอาเฉินที่คอยดูแลนะครับ ด้วยเอาหมวกด้วยลูก โอเคนะครับ safety safety
ครับ
อ๋อ safety นะครับใส่หมวกขึ้นไปลูก
อึ๊บอึ๊บอึ๊บเหยียบ
อ่ายังเล็กอยู่นะครับ โอ้นะโอ้โห ทำให้ผมอยากขี่ม้าเลยสมัยก่อนผมมีม้าแกลบขี่พี่น้องก็ พอกระโดดไอ้หัวคันนาผมก็ม้ากับคนก็ไปคนละที่เลยก็ <laughs> ม้าก็ไปทางคนก็ไปทางพอกระโดดหัวคันนา โอ้นั่น โอ้
เดี๋ยวโดน เฮ้ย
อืมเห็นไหมเห็นไหม น่ารักไหมเนี่ยนะครับ
มาพร้อม
ก็ มันก็เป็นกีฬาที่ ได้ <coughs> ส่วนหนึ่งก็ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ
ได้ทุกส่วน
ได้ทุกส่วน ฝึก โอ้ ปรับแสงสีหน่อย
ทอดหน่อย
อ๋อ
ทอด
อืม
ทอด
นะ โอ้
อ่ามืออย่ากระตุกครับมืออย่ากระตุกมือนิ่งเออ
โอ้มือนิ่งมือต้องนิ่งด้วย
เออดีครับดียันโกนตูดยอดร้อย
อ่าตัวยาร้อยยันโกรนยังโกรนไหมนั่น
ไปฮันเตอร์ ฮันเตอร์
โอ้
สั่งออกคำสั่งด้วยครับ
โอ้
ฮันเตอร์ ฮันเตอร์
อ๋อ อ๋อโอเค
ฮันเตอร์
เริ่มควบละ เริ่มควบละ ได้อยู่ได้อยู่
ฮันเตอร์
นะครับโอ้โหเยี่ยมเลย โอ้ เยี่ยม
ไปยืนด้วยครับโอ้
สุดยอด โอ้
โกนหลุด
เออโกลนหลุด
ยันยันโกนด้วยยันไปข้างหน้า
นะ อ่าสั่งหยุดสั่งหยุดมาได้ stop
แค่ตึงผ่อน
นะครับแนะนำ
ถ้า
นะครับอืม
ถ้าหนูไปกระตุกกระตุกอย่างนี้ม้ามันสับสนว่า
อืม
จะไปหรือจะหยุด
นะ
หนูต้องหย่อน
เราต้องหย่อนแต่ว่ามือต้องตึงไว้
เออไม่ใช่ว่า โอเค ไปอีกรอบสิ
อ๋อ ลองดูอีกรอบสิอ่าหลังจากได้
ออก
อ่าเรียนรู้
ฮอต ฮอต
อ่า
โกนไปข้างหน้ายันโกน
อ่ายันโกนไปข้างหน้าเท้าตึงไว้ลูก โอ้โห ต้องมี ต้องมีร่างกายที่โอเคแข็งแรง
ยันโกนไปข้างหน้า ยันโกนข้างหน้า
<laughs> น่ารักไหมเนี่ยเออ
ตัวตรงตรงตัวตรงตรง
เออตัวตรงๆยันโกน
ยันโกน โอ้แคนเตอร์
เออ โอ้โห ให้ม้าวิ่งได้นะ <laughs> โอเค สั่งหยุดลูก โอ้โห สุดยอดแม่ ที่นี่หัวเท่อวิลล่า โอ้ย <laughs> ไอ้วิ่งตามมานี่แหละไอ้ไอ้ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่วิ่งตามมาเนี่ยที่ได้เหงื่อโอ้ เยี่ยม โอเค
ไอ้รถรถโรงพยาบาล
<laughs> นะครับก็เป็น
ตรงยันโกนได้หนุ่มยันโกนยันโกน
บรรยากาศของที่นี่หัวเท่อวิลล่า กับอาเฉิน
Action Show
Action Show นะครับ
ครับต่อไปก็จะมาสร้างสีสันนะ
สุดยอด อืม
ที่แห่งนี้สร้างความมันสร้างความสนุกสนานให้กับพี่น้องชาวปากน้ำหลังสวนชุมพรครับพี่น้อง
หลังสวนชวนพี่น้อง ก็นิดๆหน่อยๆ โอ้โห อ๋อเป็นวันที่สามของน้องอาร์ตี้นะครับ
ไปช็อตไปก่อนก็ได้
อืม อืม
ปลาสบายันโกน
ก็
นี่มาปรับตัวแล้วแล้ว
ต่อไปอาร์ตี้ก็น่าจะไปแทนอาเฉินแล้วครับเพราะว่าดูท่าทางน่าจะอยู่ได้ไม่นานแล้วแบบนี้ <laughs>
สภาพน่าจะเผาพรุ่งนี้
ผม อ้าวให้รางวัลกับโซเฟียหน่อย นะครับ
เหนื่อยเปล่าลูก เปียเหนื่อยเปล่า
อืมนะครับ